GPS ไปบ้านบุรันนะคะ โอ้ยยายหนีไปสันว่า
<laughs> เห็นตั้งแต่ข้างนอกเลยอะ
โอ้ยบรรยากาศดีแท้ๆจ้ะ บรรยากาศดีแท้ๆ โอ้ย
ป๊าดนี่บ่อหน้าตัวแทนหน้าที่ขายได้ทีละหลายๆแสนบาทต่อเดือน
ใช่ใช่ครึ่ง
บ้านเขา อันนี้ออนไลน์อีหลีเนาะ
ออนไลน์จริงๆเนี่ย
ออนไลน์จริงๆเพราะว่า เขาคิดว่าจะดูอยู่ในมือนี่ไม่ใช่หลังไหนเนาะเนาะพอข้างหน้าอีก
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ปัดโท
หลังนี้หรือเปล่าวะ
หลังเขียวๆนี่บ่
หลังเขียวๆนี่เหรอ
หรือหลังไหนเนาะ เดี๋ยวนะตรงไปต่อ
ออนไลน์อยู่ทุกซอกทุกมุมนะคะ ไลฟ์สดนี่บุรันจะเห็นเลยเนี่ยว่าเราอยู่ที่ไหน
<laughs>
ไป GPS นะบุรันนะ GPS เข้าบ้านบุรันเลยเด้อ
สุดยอดมากเลย นี่แน่เลย
ร้อน ฮะ
นี่ไหมแคทน่าจะจำได้ที่นี่นะนี่ไง
นี่ใช่ไหม
มีเอนเน่มีเอนเน่กาแฟเอนเน่ด้วย
ไหนกาแฟเอนเน่
ได้ครับ
ไหน
อยู่ข้างในในรังเลย
เหรอโอ้ย
ใช่
นี่ไงบุรัน ใช่เลย
ปิ๊กปิ๊กว้าว
ปิ๊กปิ๊กด้วย
<laughs> มาแล้ว
ปิ๊กปิ๊กบุรันนะ
<laughs>
นี่อีหลีมันอีหลีมันอีหลีตัวนั้น
มาแล้ว อ๋อนี่บอกนี่เด้อนี่เด้อเพิ่นมันบ่
ใช่อันนั้นไม่ใช่บุรัน
เออบอกครับ
เนี่ย
อ๋อฉันนู่นอันนี้น่าจะเป็นน้องสาวเพิ่นแน่เลยเหมือนกันเลย
บุรันแท้ๆนั่น
อืม
ว้า
สวัสดีค่ะ
บุรัน
สวัสดีค่ะ
เบิ่งดูมาหา อันยานี่วะบุรันอยู่ใส่เนาะ
ยายมากับไผเด้อค่ะ
กับเอ็นเดียด
โอ้ไอเดียสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่ายมาถ่ายมาเอ็นเดียดเลยว่า แค่ว่าเห็นตั้ง
โอ้ยยายก็สวยอยู่คือเก่าอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่อันนั้นอยู่เอ็นเน่ในหน้าว่าซั่นว่าเอ็นเน่อยู่นั่นเด้กล้องเอ็นเน่ว่าซั่น <laughs> ว่าเอ็นเน่ในหน้าว่าซั่นว่า ฮ่า โอ้ย
มาทางไหนโอเค เขามีแตะภาพดิ
ทายตัวเองนะนี่นิ้วยายจะบอกทายตัวเองเนี่ยลงเฟซบุ๊กพยายามเว้าสตอรี่
มาเบิ่งแม่มาถ่ายรูปแม่ยายนี่แม่
แล้วก็แชร์คลิปของยายน่ะแชร์
จะถ่ายรูปใจถ่ายรูปแล้วหน่อย
ไปเลยดูยายนีจมูกสวยขึ้นเขาไม่จำเป็นจะต้องมาพูดกินกาแฟ
นะแม่นะ
มามามา
แค่เขาอุ้ยายนีจมูกสวยขึ้นแค่แพ็กกาแฟอันนี้โกโก้ยายนีแค่นั้นแค่นั้นเลยอุ้ยเขาแค่เขียนโพสไปอย่างอื่นน่ะอุ้ยยายอีอย่างก็ได้โพสเปลี่ยนไปอย่างอื่นเลย
จ้า จ้า จ้า
หนูบอกเลยว่า
เบี่ยงโพส
พวกนี้ได้เปรียบกว่าคนอื่นเพราะว่าไม่ต้องสต็อกของเลยอยู่เนี่ยมีเป็นโกดังมาเอา
ยืดถ่ายให้นะ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่
สวัสดีครับคุณแม่
คุณแม่
แม่มาถ่ายรูป
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีฮัลโหล
เนี่ยนี่มาถ่ายรูปให้ยายตูมเนี่ย
มา
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะอีแม่
มาแล้วถ่ายรูปถ่ายรูป
ฮะ
มายืนจะถ่ายให้
แล้วผู้งามบ่แม่คืองามในวิดีโอบ่
ผู้ดีครับ
ผู้หน่อยผู้จอยสิ
ตัวจริงผู้ดีแต่สวย
โอ้ยอีหลีแม่
สวยสวยตัวจริงสวย
ตัวเล็กกว่าในนั้นอีกฮะ
เอาเข้าไปข้างในเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยจ้ะยาย
ตัวเล็กอีหลีคุณแม่ใช่เอาอันข้างในเลยเอานี่อันนี้เลยคุณแม่ค่ะอันนี้เลย
เออมาเห็นกาแฟ
พี่เนมาทางนี้พี่เนมาทางนี้
มาคุณแม่ค่ะ
หนึ่งสองสาม อ้วนอ้วน
แล่นข้ามถนนมาแล้วฮันหางเคียงน่ะโอ้ย
โอ้โอ้ มีคนเบิ่ง
ค่ะ
ร้านบ่ล่ะ
มาเอาอยู่ในบ้าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่อีแม่ค่ะ
เฮ้ยดูน้องนั่น
เห็นตัวจริงแล้วเป็นยังไงเบิ่ง
ตัวจริงแล้วสวยกันในไลฟ์สดอีก
รูปเป็นยังไงคุณแม่
สวยก็ตัวสวยก็ได้
เลยฮะ
ยาย
รูป
ตัว
นี่บ่
ตัวเนาะ
เล็กตัวเล็กมากเลย
ยายนี่
ตัวจริง
ยายนี่ถ่ายรูปนะยายนี่บ่
ตัวเล็กมากเลย
เหรอคะ
ยายขอเซลฟี่นะ
มา
มา
โอ้เอา
แต่ละลูกไปทางไหนเพิ่นลูกเต้าโอ้ยย่างน้ำลูกไหล
เซลฟี่ยังเห็นสินค้า
โอ้ยตาย
ถุงเท้าหล่นใส่
ใช่ต้องเป็นสินค้าเราเนี่ยเนาะ เวลาหนูเซลฟี่มันต้องเห็นเอ็นเน่ด้วยทุกครั้งนะลูก
ถือด้วย
เนี่ยกินเลยค่ะ
เออ
อยาก12 กิโลได้ยายนี้
ดันเต็มที่ผู้ซอยมือใหม่
ขอบคุณค่ะ
บอกทั้งดันทั้งสอนทั้งผู้ยาง
เน็ตไอดอล
บอกว่า ขายของเดือนนี้ได้เท่าไหร่ต้องน้ำตามเนี่ยเดือนนี้ได้ลงยอดไปบ่ว่าได้เท่าไหร่บ่ลงบ่ลงเลยจะรู้ได้เนี่ยว่าเจ้าของได้กำไรบ่ได้กำไร
เน็ตไอดอลนะ เกิดน้อยกัน
ใช่
น่ะ
แล้วก็สวัสดีค่ะ
เป็นแนวไหนหิว
กินตำบักหุ่ง
หิ
ไม่ได้
วหิว
สิไปกินส้มตำใส่หัวปีสะบักกันจองหลายๆในค่ะมือนี้
ไม่เล่นลูกไม่เล่น
เบิ่งดีดีนะติ๊กต็อกกันน่ะ
น่ะดาวติ๊กต็อก
ดาวติ๊กต็อก
เบอร์กับแชร์น้ำในเด้อค่ะ
วัยรุ่นด้วยดูติ๊กต็อก
เบิ่งแล้วก็แชร์น้ำแน่
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เป็น
แชร์ขึ้นเฟซบุ๊กก็ได้เดี๋ยวบอก
ฝากกดไลค์กดแชร์บอกลูกแชร์ให้น้ำแน่
จ้า
เบิ่งซุมื้อมื้อนั้นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจมูก
เออแสดงว่าเราติดตามเราติดหลาย
ลูกสาวมันหอมแก้ม ลูกสาวหอมแก้มไปโดนจมูก
นี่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 เบิ้งอีหลีได้เนี่ยตัวของจริงได้เนี่ยของจริงได้นี่
มึงสิถ่ายรูปกับยายมึง
กินตะบะฮุงยำได้อยากกินของยำนั้นเลย
บ่เล่นลูก
นี่ย่ามานี่
ข่อยก็ย่านย่านแต่ย่านโควิด
นี่มาหายายนี่
นี่ละ
มานี่
นั่นน่ะให้
ไปแล้วไปแล้วมา
เพื่อนเห็นหน้าเขานะ
ไปหานิจาก่อน
มายายจะไปเซเว่น
แคทถ่ายให้ดีกว่า
เอา
ไม่เนี่ยกล้องโบราณให้แคทถ่ายให้
ได้